สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวง กับปรากฏการณ์สุริยุปราคาที่จะเกิดขึ้นในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ซึ่งถือเป็นการเกิดขึ้นครั้งแรกของปีเลย ว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับดวงชะตาของชาว สิบสอง ราศีกันบ้างนะคะ โดยคราดของพระอาทิตย์หรือที่เรียกกันว่าสุริยุปราคานั้น มักจะเกิดขึ้นในวันแรม สิบห้า ค่ำ หรือบางปีก็อาจจะมีการเคลื่อนไปเป็นวันขึ้นหนึ่งค่ำนะคะ ซึ่งทางจันทรคตินั้นเรียกว่าวันอมาวสีค่ะ โดยในหนึ่งปีก็จะมีเพียงแค่ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้นนะคะ ซึ่งถือเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่พระจันทร์ โลก แล้วก็พระอาทิตย์เดินโคจรมาอยู่ในแนวระนาบเดียวกันค่ะและเมื่อมองจากโลกออกไปนะคะ เราจะเห็นเงาของพระจันทร์บดบังพระอาทิตย์ค่ะ โดยอาจจะบดบังเป็นเพียงบางส่วน หรือว่าบดบังมิดทั้งดวงก็ได้ค่ะ โดยในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ จะเกิดสุริยุปราคาชนิดวงแหวนขึ้น คือเป็นชนิดที่เกิดเงามืดเพียงบางส่วนนั่นเองค่ะ โดยที่เกิดขึ้นไม่เต็มดวงนะคะ โดยสุริยุปราคาในครั้งนี้เราจะสังเกตเห็นได้ในประเทศซีกโลกทวีปอเมริกาค่ะ โดยเกิดขึ้นทางทวีปอเมริกาตอนใต้นะคะ บริเวณเหนือมหาสมุทรแปซิฟิก แล้วก็เหนือมหาสมุทรแอตแลนติกค่ะ โดยที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ที่เมืองไทยนะคะ และตามความเชื่อค่ะ แสงของคราดหรือว่าแสงของสุริยุปราคาที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ หากมองเห็นด้วยตาเปล่าในซีกโลกใดหรือว่าในประเทศใดค่ะก็จะมีเรื่องราววุ่นวายเกิดขึ้นที่ซีกโลกนั้นๆหรือว่าประเทศนั้นๆนะคะ ซึ่งก็เป็นการดีค่ะ ที่แสงคราดหรือว่าแสงของสุริยุปราคาในครั้งนี้นะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นแล้วก็มองเห็นได้ชัดเจนที่ประเทศไทยค่ะ จึงส่งผลให้ประชาชนคนไทยนั้นไม่ได้รับอิทธิพลจากสุริยุปราคามากจนเกินไปนักนะคะ โดยสุริยุปราคาที่จะเกิดขึ้นในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะซึ่งถือเป็นครั้งแรกของปีค่ะ จะเริ่มเกิดคราดในเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปนะคะ และเริ่มบดบังมากที่สุดในเวลา สามนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที แล้วก็สิ้นสุดระยะของคราดในเวลา ห้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีค่ะ รวมระยะเวลาในการเกิดสุริยุปราคา สามชั่วโมงห้าสิบสองนาทีค่ะ มีความเชื่อกันว่าระยะเวลาในการเกิดสุริยุปราคานะคะ ยิ่งนานเท่าไหร่ ผลกระทบก็จะนานมากเท่านั้นค่ะ โดยสมผุดคราดที่เกิดขึ้นนะคะ จะเกิดขึ้นที่ราศีเมษค่ะ ที่ สิบหก องศา สิบแปด ลิบดาค่ะ และแม้ประเทศไทยจะมองไม่เห็นสุริยุปราคาได้อย่างชัดเจนในครั้งนี้นะคะ แต่แสงของสุริยุปราคานั้นก็เชื่อว่ายังคงส่งผลอิทธิพลให้กับผู้คนได้เช่นกันค่ะ โดยคราดในครั้งนี้นะคะ ก็จะส่งผลกระทบให้กับชาวราศีเมษแล้วก็ชาวราศีตุลโดยตรงค่ะ เนื่องจากอยู่ในแนวระนาบของการเกิดคราดนั่นเองค่ะ โดยผลกระทบนั้นจะมีมากน้อยแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับองศาของลัคนากำเนิด และองศาของดวงดาวในจุดตั้งรับ ณ จุดราศีเมษ และจุดราศีตุลของแต่ละบุคคลนะคะ ว่าองศาจะอยู่ในระยะของคราดหรือไม่ค่ะ หากองศาของลัคนากำเนิด และดวงดาวที่ตั้งรับในเรือนราศีเมษ และในเรือนราศีตุลนะคะ ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์บวกลบสามองศาของจุดเกิดคราดที่ สิบหก องศา สิบแปด ลิบดา อิทธิพลร้ายต่างๆของคราดที่จะเกิดขึ้นก็จะเบาบางลงค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ อิทธิพลของสุริยุปราคานั้น ตามความเชื่อก็ย่อมส่งผลกระทบกับดวงชะตาของผู้คนค่ะ แล้วก็ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ห้ามฤกษ์อีกด้วยนะคะ คือเราจะไม่ประกอบการมงคลใดๆในช่วงระยะเวลาที่ครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าหน้าสัตวารี หลังสัตวารา นั่นก็คือก่อนหน้าเจ็ดวันและหลังเจ็ดวันนะคะ นับจากวันที่เกิดสุริยุปราคาค่ะ โดยในครั้งนี้นะคะ สุริยุปราคานั้นก็เกิดขึ้นในวันที่หนึ่งพฤษภาคม ดังนั้นผลกระทบก็จะเริ่มมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ ไปจนถึงวันที่ แปด พฤษภาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ โดยคราดเมื่อเกิดขึ้นในเรือนใดของชะตาราศีเกิด ก็จะส่งผลวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าในแต่ละราศีนั้นจะมีเรื่องวุ่นวายอะไรกันบ้างนะคะ เรามาดูกันที่ราศีเมษนะคะ ซึ่งถือเป็นเจ้าภาพใหญ่ของอิทธิพลสุริยุปราคาในครั้งนี้เลยละค่ะ เช่นชาวราศีเมษนั้นอาจจะมีผลกระทบในเรื่องของสุขภาพกาย สุขภาพใจ รวมไปจนถึงให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่อาจทำให้ท่านเจ็บเนื้อเจ็บตัวค่ะ ถือเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมษนั้นจะทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาปนะคะ ให้ท่านระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับผู้หลักผู้ใหญ่ กับเจ้านายหรือกับบุคคลที่อยู่รอบๆตัวนะคะ แล้วก็ให้ระวังว่าช่วงนี้ชาวราศีเมษอย่าหัวร้อนค่ะ เพราะก็มีคนพร้อมไขว้กับท่านอยู่นะคะ แม้กระทั่งคนใกล้ตัวเช่นคนรักคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วนในการทำธุรกิจร่วมกัน ก็มีโอกาสที่จะเกิดปัญหากันขึ้นได้ค่ะ ราศีต่อมานะคะ เป็นราศีพฤษภค่ะ ถือว่าในการเกิดสุริยุปราคาครั้งนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภรอดตัวค่ะ เพราะว่าชาวราศีพฤษภนั้นก็ถือว่าได้รับอิทธิพลของสุริยุปราคาที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ถือว่าโดนมาหลายครั้งแล้วค่ะ เรียกว่าท่านโดนมาเยอะแล้ว ก็ได้รับการยกเว้นบ้างนะคะ แต่ก็มีอยู่สำหรับบางท่านค่ะ ยกเว้นว่าสำหรับท่านที่มีดาวที่อยู่ในเรือนราศีเมษหรือว่าในเรือนราศีตุลในดวงกำเนิดนะคะ หากท่านมีดาวตั้งรับอยู่ในเรือนราศีเมษและในเรือนราศีตุลก็อาจจะวุ่นวายไปตามความหมายดาวนั้นๆค่ะ ว่าดาวดวงนั้นๆเป็นดาวเจ้าเรือนอะไรในดวงชะตานะคะ เช่นท่านอาจจะมีดาวพระศุกร์ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นก็ถือเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภนะคะ สมมุติว่าท่านมีดาวพระศุกร์ตั้งรับอยู่ในเรือนราศีเมษหรือว่าตั้งรับอยู่ในเรือนราศีตุลท่านก็อาจจะโดนผลกระทบในเรื่องของสุขภาพกายหรือว่าสุขภาพใจได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ ก็ให้ระวังในเรื่องของผลประโยชน์ ระวังในเรื่องของโชคลาภหรือว่าเรื่องการทำโปรเจกต์โครงการอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ค่ะ รวมไปจนถึงในเรื่องของการลงทุนหรือว่าการพนันขันต่อต่างๆนะคะสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชค ก็ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสเสียมากกว่าจะได้ค่ะสำหรับท่านที่มีบุตรบริวารนะคะ ช่วงนี้บุตรบริวารอาจจะหัวดื้อหัวแข็ง พูดยากสักหน่อยนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งอาจจะหมายถึงบุตรบริวารของท่าน มีการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นในช่วงนี้นะคะ ก็ให้ดูแลตรวจสอบกันเพิ่มเติมสักหน่อยนึงค่ะ สำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ ก็ให้ระวังเรื่องปัญหากิจกรรมการงานของท่านนะคะ ในช่วงนี้จะมีปัญหาจรเข้ามาบ่อยครั้งค่ะ แล้วก็ระวังในเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะคะสำหรับท่านที่กำลังติดต่อเดินที่ดินอยู่ ก็ให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆสำหรับท่านที่มีรถยนต์ครอบครองนะคะ รถยนต์ในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาบางทีสตาร์ทไม่ติดหรือว่ามีไอ้ตรงโน้นตรงนี้เสียอยู่บ้างนะคะ ก็ให้ท่านตรวจสอบดูแลให้ดีค่ะ รวมไปจนถึงในเรื่องของบุคคลในครอบครัว เช่น คุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติพี่น้อง ก็มีโอกาสที่จะพูดคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ในช่วงนี้ หรืออีกนัยหนึ่งอาจจะหมายถึงบุคคลในครอบครัวของท่าน เช่นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติพี่น้อง อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นในช่วงนี้ก็เป็นได้ค่ะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ก็ให้ระวังในเรื่องของเจ้านายผู้บังคับบัญชา หรือว่าในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ รวมไปจนถึงญาติผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็พี่น้อง รวมไปจนถึงชื่อเสียงเกียรติยศทางสังคมของท่าน อีกทั้งในเรื่องของการเดินทาง ในช่วงนี้หากชาวราศีสิงห์จะต้องเดินทางไปที่ไหน แล้วก็นัดหมายนั้นเป็นเรื่องสำคัญสำหรับท่านนะคะ ก็ให้คำนวณเวลาให้ดีค่ะ หรือบวกเพิ่มเวลาเข้าไปอีกนะคะ การเดินทางจะได้ไม่เป็นปัญหาค่ะ รวมไปจนถึงในเรื่องของการติดต่อประสานงานนะคะสำหรับช่วงนี้ขอให้ท่านพูดให้ชัดถ้อยชัดคำค่ะ เพราะในบางครั้งการติดต่อประสานงานของท่าน อาจจะมีการเข้าใจผิดแล้วทำให้เกิดเป็นผลกระทบเสียหายมาถึงเรื่องกิจกรรมการงานของท่านได้ค่ะ สำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ก็ให้ระวังในเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะ รวมไปจนถึงในเรื่องของการหาผลประโยชน์และรายได้ของท่านนะคะ ในช่วงนี้สำหรับบางท่านอาจถึงขั้นขาดสภาพคล่องได้ แล้วก็บางท่านที่เงินทองคล่องตัวอยู่แล้ว ในช่วงนี้จะใช้จ่ายอะไรที่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ๆนะคะ หรือซื้อสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงๆ ก็ให้คิดอ่านให้รอบคอบค่ะรวมไปจนถึงท่านใดที่มีเอ่ออาจจะเป็นพรรคพวกเพื่อนฝูง หรือว่าคนรู้จักกันเข้ามาขอหยิบขอยืมเงินทองของท่านนะคะ แนะนำว่าให้ท่านปฏิเสธไปก่อนจะดีกว่าค่ะ เพราะมีแนวโน้มว่าให้ยืมไปแล้วอาจไม่ได้คืนนั่นเองค่ะ หรือว่ามีใครเข้ามาร้องขอให้ท่านช่วยเหลือในเรื่องของการเซ็นค้ำประกันในช่วงนี้นะคะ ให้ท่านปฏิเสธไปก่อนจะดีกว่าค่ะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ถือว่าชาวราศีตุลนั้นเป็นเจ้าภาพร่วมกับชาวราศีเมษจากอิทธิพลการเกิดสุริยุปราคาในครั้งนี้ค่ะ ดังนั้นในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีตุลก็ระวังในเรื่องของสุขภาพกาย สุขภาพใจ รวมถึงระวังอุบัติเหตุที่อาจทำให้ท่านเจ็บเนื้อเจ็บตัวขึ้นได้ค่ะ ทั้งของตนเองแล้วก็ทั้งของคนรักคู่ครองเลยนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของการหัวร้อนค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ให้นึกไว้ว่ามีคนที่พร้อมจะไขว้กับท่านอยู่ค่ะ แม้กระทั่งคนใกล้ตัวนะคะ เช่นคนรักคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วนในการทำธุรกิจ ก็มีโอกาสที่จะเกิดปัญหากันขึ้นได้ค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ถือว่าชาวราศีพิจิกในครั้งนี้รอดตัวค่ะ เพราะว่าท่านนั้นก็โดนอิทธิพลของสุริยุปราคาที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาหลายครั้งแล้วนะคะ เรียกว่าที่ผ่านมานั้นท่านเป็นทั้งเจ้าภาพหลักแล้วก็เจ้าภาพร่วมมาหลายครั้งแล้ว ในครั้งนี้เนี่ยถือว่าท่านรอดตัวค่ะ เพราะโดนมาเยอะแล้วนั่นเองค่ะ ยกเว้นเสียแต่ว่าในเรือนราศีเมษและในเรือนราศีตุลในดวงชะตากำเนิดของท่านนะคะ มีดาวตั้งรับอยู่ ก็อาจจะวุ่นวายไปตามความหมายของดวงดาวค่ะ ว่าดาวดวงนั้นนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนอะไรของดวงชะตา ยกตัวอย่างเช่น หากท่านมีดาวพฤหัสบดี ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและดาวเจ้าเรือนปุตตะค่ะ ซึ่งก็หมายถึงการเงิน โชคลาภ การลงทุน การเสี่ยงโชค ความรัก บริวารและบุตรหลานค่ะ หากท่านมีดาวพฤหัสบดีตามที่ยกตัวอย่างนะคะ อยู่ในเรือนราศีเมษหรือว่าในเรือนราศีตุล ท่านก็อาจจะโดนผลกระทบในเรื่องดังกล่าวที่ว่ามาได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูราศีธนูกันบ้างนะคะ สำหรับชาวราศีธนูนั้นก็ให้ระวังในเรื่องของบุตรบริวารค่ะ รวมไปจนถึงในเรื่องของการลงทุน หากท่านมีโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรในช่วงนี้นะคะ ก็ให้ท่านพิจารณาในการลงทุนให้รอบคอบค่ะ รวมไปจนถึงการหาโชคลาภหรือว่าการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงๆนะคะ เช่นการเทรดหุ้น การเทรดเหรียญบิตคอยน์แบบนั้นเป็นต้น การเสี่ยงโชคต่างๆ หรือว่าการพนันขันต่อต่างๆ ในช่วงนี้หากท่านจะทำการพนันขันต่อต่างๆ หรือว่าเสี่ยงโชคหรือว่าจะลงทุนนะคะ มันมีแนวโน้มว่าจะเสียมากกว่าที่จะได้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ให้รอบคอบมากๆนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรค่ะ ก็ให้ระวังในเรื่องของบุคคลในครอบครัวนะคะ ทั้งพ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องของท่าน อาจจะมีโอกาสเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา หรือมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ รวมไปถึงอาจจะมีปัญหาความวุ่นวายปั่นป่วนต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของบ้าน เกี่ยวกับเรื่องของที่ดิน เกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ รวมไปจนถึงกิจกรรมการงานของท่านค่ะ ในช่วงนี้ก็หากทำงานก็ต้องมีความรอบคอบมากๆนะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะมีปัญหากระจุกกระจิกเข้ามาให้ท่านต้องแก้ไขอยู่บ่อยๆค่ะ สำหรับชาวราศีกุมนะคะ ก็ให้ระวังในเรื่องของเอ่อญาติพี่น้องเพื่อนฝูง เจ้านายหรือว่าญาติผู้ใหญ่ค่ะ รวมไปจนถึงระวังในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศนะคะสำหรับท่านที่ต้องมีการเดินทางแล้วก็มีการนัดหมายที่เป็นนัดหมายสำคัญสำคัญในช่วงนี้นะคะ ขอให้ท่าน ตรวจสอบเส้นทางให้ดีหรือว่าเผื่อเวลาเอาไว้สักหน่อยค่ะ เพราะบางทีเนี่ยพอเดินทางไปแล้วหากเกิดอุบัติเหตุที่อยู่ด้านหน้า ก็อาจจะทำให้รถติดนะคะ ถือว่าเป็นการสะดุดติดขัดในการเดินทางของท่าน แต่ถ้าท่านมีการบวกเวลาเพิ่มเอาไว้แล้ว หรือว่ามีการตรวจสอบเส้นทางแล้วเป็นอย่างดี ก็จะทำให้ท่านพ้นปัญหาเหล่านี้ไปได้ค่ะ รวมไปจนถึงในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะ หากชาวราศีกุมต้องมีการติดต่อสื่อสารที่เป็นการสื่อสารแบบสำคัญสำคัญหน่อยในช่วงนี้ ก็ขอให้ท่าน มีการสื่อสารที่รอบคอบรัดกุมแล้วก็ชัดถ้อยชัดคำหน่อยนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ค่ะ เพราะว่าเคยมีมาแล้วนะคะ บางทีเขาบอกว่าโทรมาสั่งเหล้าเนี่ยเอา สามสี่ ลัง ปรากฏว่าขนไปให้แล้ว สามสิบสี่ ลังลูกค้าบอกว่าโอ้ยไม่ใช่เฮีย เอาแค่สามหรือสี่ลังเท่านั้นอ๋อเฮียก็ขนไปส่งให้ตั้งสามสิบสี่ลังแล้ว อันนี้เรียกว่าเป็นการติดต่อสื่อสารที่ผิดพลาดค่ะ ก็ให้ชาวราศีกุมระมัดระวังให้ดีในช่วงนี้นะคะ สำหรับชาวราศีมีนค่ะ ก็ให้ระวังในเรื่องของเงินเงินทองทองเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าท่านอาจจะมีรายจ่ายจรเข้ามามากค่ะ สำหรับบางท่านอาจจะถึงขั้นขาดสภาพคล่องได้เลยนะคะเพราะอาจจะมีรายจ่ายจรเข้ามาแบบกระทันหัน ทำให้การเงินของท่านนั้นสะดุดติดขัดนะคะ สำหรับบางท่านเนี่ยนัดกันไว้แล้วว่าจะจ่ายในรอบจังหวะนี้ อาจทำให้ต้องเลื่อนออกไปก่อนนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าเรื่องเงินอาจจะต้องรอคอยนั่นเองค่ะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องการเสียรู้ผู้อื่นในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องงดการเซ็นค้ำประกันหรือว่างดให้ผู้อื่นยืมเงินออกไปก่อนค่ะเพราะใครมายืมในช่วงนี้นะคะ โอกาสได้คืนนั้นค่อนข้างต่ำค่ะ และตามความเชื่อนะคะ อิทธิพลของสุริยุปราคานั้นก็ไม่ได้ส่งอิทธิพลเพียงแต่เรื่องวุ่นวายเท่านั้นนะคะ แต่ยังส่งผลในเรื่องของความเข้มขลังอีกด้วยค่ะ โดยเราเชื่อกันว่าในการทำพิธีขอเงินพระจันทร์นั้น ในวันที่เกิดสุริยุปราคานั้นเราเชื่อว่าสามารถทำพิธีขอเงินพระจันทร์ได้แบบเข้มขลังมากๆเลยละค่ะ โดยปกติแล้วเราสามารถทำพิธีขอเงินพระจันทร์ได้ทุกๆเดือนเลยนะคะ ในวันที่พระจันทร์ดับค่ะ ซึ่งก็ตรงกับวันแรมสิบห้าค่ำหรือว่าวันขึ้นหนึ่งค่ำของทุกๆเดือนนะคะ แต่ว่าในวันที่พระจันทร์ดับแบบเกิดสุริยุปราคา ยกตัวอย่างเช่นที่จะเกิดในวันที่หนึ่งพฤษภาคมของปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ละค่ะ จะมีความเข้มขลังมากเป็นพิเศษในการทำพิธีขอเงินพระจันทร์ค่ะ โดยเราเชื่อกันว่าหากทำพิธีขอเงินพระจันทร์ในวันสุริยุปราคานะคะ จะสามารถเปลี่ยนฐานะทางการเงินในช่วงเวลาหนึ่งเดือนนับจากวันที่ขอได้ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นไปตามวาสนาของแต่ละบุคคลนะคะ โดยครูบาอาจารย์ท่านกล่าวเอาไว้ว่าสำหรับบางคนนั้นก็สามารถเปลี่ยนได้แบบเป็นเบี้ยต่อไส้ค่ะ สมมุติว่าช่วงนี้ขาดสภาพคล่องอยู่ แล้วทำพิธีขอเงินพระจันทร์นะคะ เราก็จะพอกินพอใช้ไปตลอดทั้งเดือนนั่นเองค่ะ และสำหรับบางท่านที่พื้นดวงกำเนิดมีดาวการเงินดีๆนะคะ หรือว่ามีดาวพระศุกร์ซึ่งหมายถึงเป็นดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยสวยงามอยู่แล้วในพื้นดวงชะตา หากท่านทำพิธีขอเงินพระจันทร์ในช่วงวันที่เป็นสุริยุปราคานะคะ เรียกว่ามีโอกาสที่จะพลิกชีวิตให้เป็นเศรษฐีใหม่กันได้เลยละค่ะ ส่วนการทำพิธีขอเงินพระจันทร์นั้นนะคะ อาจารย์กบจะนำมาแชร์ให้ในคลิปถัดไปค่ะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆเพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ โดยกดที่สามเหลี่ยมเล็กๆที่อยู่ด้านขวามือนะคะ จะมีรายละเอียดแจ้งไว้ทั้งหมดค่ะ และสำหรับท่านที่ต้องการจองคิวดูดวงกับอาจารย์กบนะคะ ท่านสามารถติดต่อจองคิวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยละค่ะ สวัสดีค่ะ